หนูได้ออกไปข้างนอกบ้างยังคะหรือว่าอยู่ในบ้านตอนนี้
ก็กักตัวเสร็จเมื่อวานนี่หนูก็มีออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อซิมโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็รองเท้าบูทสำหรับเดินบนหิมะค่ะ
อืม
แล้วก็แบบ host พาไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อแบบไปช้อปปิ้งของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเอาไว้ทำอาหาร ใช่ก็มีได้ออกไปบ้าง แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ กักตัวเสร็จเป็นวันที่2ก็มีไป dog park ค่ะ ก็คือพาน้องหมาไปเดินเล่นก็สนุกดี
อืม แล้วหิมะไม่ตกเหรอคะหรือว่าเหลือแต่ซาก
หิมะ หิมะมันตกแต่ตกแบบเบาๆตกไม่หนักอะค่ะ ตกแบบกระจิดกระจิดหนึ่งอะค่ะ
อ่าโอเคโอเคแล้วต้าล่ะหนูได้ออกไปไหนบ้างยังคะ
ก็ออกไปแล้วค่ะวันแรกพอกักตัวเสร็จวันแรกก็ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเขาก็พาไปซื้อของกินไปเลือกว่าเออเราอยากกินอะไรแล้วทีนี้หนูก็บอกเขาว่า เนี่ยวันเพราะว่าพ่อหนูเขาปิดเบอร์ที่ไทยแล้วใช่ไหมคะก็เลยต้องซื้อซิมใหม่เขาก็พาไป store ที่ซื้อมีซิมให้ขายค่ะ แล้วเมื่อวานก็ได้ออกไปซื้อรองเท้าค่ะรองเท้าบูทเหมือนกันเขาก็พาไปที่
อืม
store มือสองเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้หมายแล้วก็มันถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูได้มาสองคู่แบบราคาประมาณ400ไทยเองมั้ง
400 บาทใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ออกไปเดินเดินไปโรงเรียนค่ะเขาพาเดินไปโรงเรียน
อืม 10 กว่า อืม แล้วเดินไปโรงเรียนไกลไหม
คือพอเดินไปกลับอ่ะหนูรู้สึกมันเหนื่อยแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบมันครึ่งนึงอ่ะเออเหมือนแบบอ่ะเราเดินไปแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นมันก็คงแบบไม่ไกลมากค่ะเพราะว่าแบบเดินเรื่อยๆได้แต่ว่าก็ยังจำทางไม่ได้มันงงๆอยู่
ถ้าหนูไปโรงเรียนหนูอาจจะได้นั่งรถบัสไปได้เนาะเป็นไม่ใช่สกูบัสนะเป็น
ใช่เขาบอกว่า
บัส
ใช่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบอยากขึ้นเดี๋ยวเขาพาไปดูก็ได้แต่ว่าคนมันอาจจะเยอะแล้วเราต้องตื่นเช้ากว่าถ้ากว่าเราเดินนะคะเพราะว่าต้องไปรอบัส
แต่พี่เชื่อว่าหนูคงไม่เดิน แต่ว่าการเดินไปโรงเรียนครึ่งชั่วโมงถือว่าเป็นเรื่องปกติเราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยแต่เพลินถ้าวันไหนหิมะมันตกอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องตื่นเพราะว่าที่นู่นรถบัสมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องตามเวลา time table ของเขาอะไรเงี้ยขอทุกทุกครั้งที่หนูจะไปขึ้นรถบัสอะหนูจะต้องเผื่อเวลาสักประมาณ5-10 นาทีอะไรเงี้ยเพราะเขามาตรงเวลานะก็ทั้งสามคนก็อาจจะถาม host ว่าเออขึ้นรถบัสยังไงอะไรเงี้ย ไหนน้องเบลลองโชว์ห้องนอนหน่อยดีห้องนอนที่เรากักตัวเนี่ย
โอ้หนู
รกไหม
ไม่ลกไม่ลก
เดี๋ยวให้โชว์ด้วย
ยังไม่ได้เก็บเลย
ไม่ลกไม่ลก อันนี้ก็คือแบบเป็น shelf วางแบบพวก skincare อะไรอย่างงี้ที่ชาร์จแบตแล้วก็ของ
อ่า เครื่องสำอาง
blah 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 แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าคือหนูเปิดไว้เพราะแบบหนูมีความรู้สึกว่าแบบอากาศมันเย็นหนูเกลือชื้นก็เลยเปิดเอาไว้ก็เสื้อผ้าที่ใส่ที่นี่ค่ะแล้วก็มีกรอบรูปตกแต่งแล้วก็มีเตียงนอนมีผ้าห่ม2ชั้นค่ะแล้วก็มีน้องตุ๊กตาหมีที่
อืม อืม
host ให้มาค่ะแล้วก็
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
ต้องมีนะ
ตู้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้า
ห้องนอนมีหน้าต่างไหมคะ
นี่มีตรงนี้ไงค่ะแต่ว่า
อ๋อมีโอเคโอเคปิดไว้หนาวเนาะโอเค
ใช่มีตรง แล้วก็ปกติหนูไม่ได้อยู่ห้องนอนจะอยู่ห้องนั่งเล่นก็คือแบบมันอยู่ติดกับห้องนอนเลย host ก็แบบให้เอาไว้ ก็จะอยู่ตรงนี้
นอนหรือยังเนี่ย
ชิบ
โอ้
อะไร
โอ้สวยจัง
ใช่นี่ก็ ว่าทีวีแล้วก็มีเปียโนหนูก็จะแบบเล่นบ้างบางทีถึงจะเล่นไม่
อันนี้โซนของหนูหรือว่าโซนของทางบ้านคะ
อันนี้ของหนูค่ะเพราะว่าหนูอยู่กับเขาสองคนเสร็จแล้ว
บ้านใหญ่ แต่อย่างนี้คือเวลา เรากักตัวเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องนอนอย่างเดียวใช่ไหมเรานานๆทีเราก็ออกมานอนไปมานั่งกินข้าวแล้วกินข้าวก็กินข้างนอกปกติเลยปะคะหรือว่ากินในห้องนอน
กินข้าวหนูนั่งกินในห้องนั่งเล่นตะกี้เองค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้บ้านหนูอ่ะต้าไหนลองโชว์ห้องหนูหน่อย อันนี้เป็นห้องน้องเบลต้องบอกก่อนห้องน้องเบลมันผิดปกติกว่าชาวบ้านเขาอะนะปกติมันก็แค่ห้องนอนเล็กๆทุก
โอ้พี่เบส <coughs>
อ่ะไหนน้องต้าลองโชว์ห้องหน่อยแค่นั่งก็เต็มแล้วมั้ง
ก็ หน้าต่างค่ะ ต
ไหนไหนู้
ค่ะโต๊ะค่ะ
อ๋อมีแต่ขนมเนี่ย
แล้วก็มีตู้อีกอันหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วก็
คล้ายคล้ายกันเลยเนาะ
เตียง ค่ะ
ต้าแล้วเวลาหนูกินข้าวกินอะไรอะไรเงี้ยหนูกินในห้องนอนเลยหรือว่ายังไงอะคะ
ใช่ ตอนกักตัวเขาให้กินในห้องค่ะแต่ว่าพอกักตัวเสร็จเขา ให้ออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ถ้าช่วงกักตัวเขาจะเอามาวางไว้ให้ที่เก้าอี้หน้าห้องค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วระหว่างวันคือเราได้เดินออกไปนอกห้องบ้างไหม เขาอนุญาตไหม
บางวันที่เขาถามว่าเออเราอยากออกไปแบบออกไปข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาให้ออกไปข้างนอกแบบไม่ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเออไปรับ fresh air หน่อย
โอเคถ้างั้นก็ใช้ได้สลับมาที่เซียงมั่ง น้องเซียงโชว์ห้องหน่อยแล้ว
เปิดเข้ามาก็จะพบกับตู้เสื้อผ้าแทนแทน แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ จากนั้นก็นี่มุมอ่านหนังสือของเรา แล้วก็นี่ host ยกคีย์บอร์ดลงมาให้เล่นนะคะ เพราะว่ากลัวเราเบื่อตอนกักตัว ตรงนั้นก็เป็นหน้าต่าง แล้วก็เตียงนอน
แล้วเซียงเวลากินข้าวโค้ชก็เอาข้าวมาให้กินในห้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะถ้าอยู่ในช่วงกักตัวก็กินในห้องกินตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ
ระหว่างวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้บ้างแต่ว่าอยู่แค่หน้าบ้านคือในช่วงกักตัวเนาะใช่ไหมแต่ละคน
ในช่วงกักตัวของหนูก็คือ host ไม่ host บอกว่าให้ไปได้แค่ห้องน้ำกับห้องนอนเลยค่ะของหนู
อ๋อก็คืออนุญาตแค่นั้นนะแล้วอยากรู้ว่าเออตอนไปภาษาอังกฤษหนูเป็นไงบ้างหมายถึงว่าตอนพออยู่ไปสักพักนี่อยู่มาประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วเนาะทุกคนเนาะใช่ไหมแล้วภาษาอังกฤษ ฟังส่วนใหญ่ก็ได้คุยกับ host บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ก็คุยกับ host เยอะอยู่นี่ก็คุยรู้เรื่องนะคะเหมือนแบบบางคำที่เป็นศัพท์ยากๆหนูก็จะแบบหนูถามเขาก็จะขยายความให้อะไรเงี้ยค่ะก็คือคุยกันรู้เรื่องโอเคเลยค่ะแต่แค่ม
เขาคงเหนื่อยแย่เลยเนาะเบล
ีโอ้ย <chuckles> นิดเดียวเอง
แล้วต้าเป็นไงบ้างภาษาอังกฤษหนู
ก็ดีค่ะแต่แบบบางทีก็ฟังไม่ทันเฉยๆแต่ว่าเขาก็จะพูดช้าๆให้
อืม คือจริงๆตอนนี้ถ้าแค่คุยแค่ฟังพอรู้เรื่องเนี่ยพี่ว่าก็เก่งแล้วแหละเพราะว่าแค่2 อาทิตย์เองแล้วเดี๋ยววันหนึ่งหนูก็จะคล่องขึ้นเก่งขึ้นอยู่แล้วแหละนะแต่ฟังหนูฟังกันรู้เรื่องใช่ไหม น้องต้าฟังรู้เรื่องเก่งจังโอเคแล้วเสียงล่ะหนูบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนจีนมาแต่ยังไม่มาใช่ไหมคะ
รู้เรื่อง
เขามาแล้วค่ะเขาหมดกักตัวพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อก็เลยพรุ่งนี้ก็เลยจะออกไปพร้อมกันใช่ไหมเออ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราปกติตอนนี้นี่นอนกันยังปกตินอนกันกี่โมงคะ2 ทุ่ม
3 ทุ่ม
4 ทุ่ม
อ๋อแสดงว่าเริ่มปรับตัวกันได้แล้วเนาะ ใช่ไหมไม่ jet lag แล้วล่ะถ้าทางดูก็โอเคก็เตรียมพร้อมเนาะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปเดินในเมืองเวอร์นอนเนาะ
ยังค่ะ
ยังเนาะเออเมืองเวอร์นอนมันก็น่ารักน่ารักดีแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่า host เขาจะโอเคหรือเปล่าที่จะให้ไปเนาะแล้วก็เดี๋ยว ยังไงคงใช้เวลาสักพักหนูก็อาจจะได้มีโอกาสเข้าไปดูในเมืองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีร้านอาหารไทยมีร้านเกาหลีอะไรเงี้ยเมืองมันโอเคนะ ก็เดี๋ยวยังไงลองดูกันเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว กวนแค่นี้ก่อนตอนนี้มีใครมีอะไรอยากจะพูดอยากจะถามอะไรพี่ป่ะก็ถือโอกาสคุยกันเลยอัปเดตกันไปเลย เออปกติ3 คนเนี่ยได้คุยกันบ้างไหมคะ อยู่กันเองเนี่ย
ค่ะ
ก็คุยกันบ้างค่ะคุยกันในแชทเลยค่ะ
ยังไงก็เตรียมตัว แล้วก็ช่วยๆกันเนาะอยู่ที่นั่นเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าตอนไปโรงเรียนยังไงก็ลองพยายามตั้งใจเรียนแล้วก็ทำการบ้านให้เยอะๆเนาะ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะก็พยายามให้ดีที่สุดละกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงพอไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาทำคลิปอย่างนี้กันอีกสักทีหนึ่งเพราะรอให้หนู settle ก่อนเพราะว่าพอหนู settle แล้วมันจะได้มีเรื่องมาเล่าได้มีเรื่องแบบโก๊ะๆฮาๆแบบเออมาเล่าได้เผื่อบางคนมี story แบบของตัวเองที่แบบพร้อมอยากจะเล่าเต็มๆอะไรอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็น introduction ไปก่อนนะได้โอเคเด็กๆฝันดีแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็แจ้งมานะคะขอบคุณนะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ